โอเคค่ะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะอยู่กับผม paquaio8 Channel นะคะ วันนี้เราจะมาบอก passive หรือ skill ของแฟลชประกายแสงนะคะว่าควรจะมีหรือปล่อยผ่านได้ข้อดีข้อเสียของแฟลชประกายแสงเราไปดูกันเลยครับ ตรงนี้ รับแป๊บนะครับทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคนกดผิด นี่แฟลชประกายแสง ข้อมูลของแฟลชประกายแสงนะแฟลชประกายแสงเป็นตัวที่มีความเร็วมากที่สุดในเกมนะครับ เริ่มต้นที่ร้อยสิบซึ่งตัวที่เร็วสุดก่อนที่มันจะเข้ามาก็คือมูเมงไรเดอร์นะ มูเมงไรเดอร์นะครับที่มีความเร็ว หนึ่งร้อยห้านะครับ ซึ่งแฟลชประกายแสงถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วมากที่สุดนะครับ โอเค เรามาพูดถึง passive skill ของแฟลชประกายแสง skill แรกของแฟลชประกายแสงกันเลยดีกว่าครับ ต้องขออภัยการที่พูดติดแขกๆนะครับเพราะว่าเป็นคนพูดเร็วและคือมันพูดตามเสียงตัวเองไม่ทันอะ ถ้าโจมตีทั่วไปตวัดแฟลชโจมตีต่อเนื่องสองครั้งต่อเป้าหมายรายเดียวสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี จุดเพิ่มค่าความเร็วให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบก็คือถ้ามันโจมตีธรรมดาหนึ่งทีคือมันจะเพิ่มความเร็วตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งรอบนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ทับซ้อนได้หรือเปล่า โจมตีต่อ อัน skill ulti นะครับ skill ตู้ โจมตีคลื่นแสงโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งต่อศัตรูทุกรายทั้งแนวนอนนะครับ แถวหน้าทั้งหมดเลยครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีมีอัตรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตีเข้าถึงเป้าหมายซึ่งมีโอกาสติดบวกขยี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวที่โดนแฟลชประกายแสงและติดบทขยี้จะโดน damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วถ้าสมมุติความเร็วของแฟลชประกายแสงสูงว่าฝั่งศัตรูจะได้รับ เจ็ด เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและเอฟเฟกต์ทนทานไหน มากสุดหกชั้นก็คือ ทำได้ทับซ้อนกันมากสุดหกชั้นนะครับถ้าไม่ตีถ้าไม่ถูกตีแตกก่อนเนาะ และ ถึงที่เด็ดสุดของแฟลชประกายแสงครับเคลื่อนไหวอย่างแฟลช หลังศัตรูเคลื่อนไหวความถ้าความเร็วของตัวมันเอง ถ้าความเร็วต่ำกว่าแฟลชประกายแสงนะครับจะโจมตีธรรมดาของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage จะเกิดเอฟเฟกต์โจมตีทุกรอบมากสุดสามก็คือถ้าสมมุติว่าศัตรูโจมตีฝ่ายแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวแฟลชหรือตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีความเร็วต่ำกว่าแฟลชประกายแสง แฟลชประกายแสงจะโจมตีกลับไปด้วย damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะเกิดแบบนี้ได้สามรอบถ้าเกิดว่า ขึ้นห้าดาวก็ทำอย่างนี้โจมตีกลับได้สี่รอบนะครับ หลังจากทีมฉันเริ่มทีมแฟลชประกายแสงเริ่มโจมตีแฟลชประกายแสงทั้งทีมจะสร้าง damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรงจากอ๋อก็คือถ้าสมมติว่ามีฝ่ายเราไล่โจมตีเช่นกาโร่ไล่โจมตีแล้วแฟลชไล่โจมตีอีกที จะมี damage damage จะมี damage นะครับเอ้ย damage โอ้เป็นไรเนี่ย จะมี damage ระเบิดให้กับทุกตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของแฟลชประกายแสงซึ่ง มันคือ combo กับกาโร่พวกบีสคิงก็ได้นะครับแต่มันจะมา combo ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ควรจะ combo กับกาโร่มากกว่า มากสูงสุดสามครั้งนะครับก็เท่ากับนั่นและเพิ่มค่า เอช พี ถาวรเท่ากับตัวเองแล้วแต่อัพ และเรามาถึงข้อดีของมันกันครับ ก็ข้อดีก็อย่างที่ว่าครับคือตัวที่ตัวนี้มีความเร็วมาก ที่สุดในเกม และเป็นตัวที่ damage แรงมาก นี่คือข้อดีครับ ข้อดีก็มีแค่นี้แหละ และผมจะบอกเซตที่ควรจะใส่ควรเป็นเซตมาเฟียโจมตีกับความเร็วครับซึ่งแต่ถ้าสมมติว่ามีเซตมาเฟียแต่ว่าแบบของแบบเช่นแบบโจมตีความเร็วอันนึง เอช พี หมดอันนึงก็คือให้เลือกใส่เป็นเซต มั่วๆดีกว่าครับแล้วมี off โจมตีความเร็ว และข้อเสียซึ่ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงผมถึงให้ปล่อยผ่านแฟลชประกายแสงเพราะแฟลชประกายแสงปล่อยผ่านได้เลยครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าในเซิร์ฟจีนเขาก็ไม่ได้ใช้แฟลชประกายแสงแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ข้อเสียของมันคือ มันบางมากครับ ข้อเสียหลักๆของมันคือ บางมากครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าที่เราไม่ได้ใส่ของ เอช พี ให้กับมันเลยมันเลยมีเลือดน้อยมาก ซึ่งแน่นอนแฟลชประกายแสงไม่ใช่ตัวทั้งมันก็ต้องใส่จาก damage ใช่ไหมครับ และ damage ตรงนั้นน่ะเลือดมันจะหายไปเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ว่าควรปล่อยผ่านแฟลชไปเลยครับเพราะว่าสำหรับสายฟรีถ้าจะปั้นแฟลชประกายแสงให้โหดก็คือ ทำ คือถ้าจะปั้นแฟลชประกายแสงให้โหดคือต้องเป็นพวกสายเติมเพราะว่าเขาสามารถปั้นแฟลชให้สุดๆแรงๆถึกๆเพราะว่า มันก็อย่างที่ว่าแหละ ของ damage อ่ะมัน damage แรงก็จริงแต่ว่ามันบางถ้าปั้นไม่สุดก็คือบางมากแค่ turn สอง turn ก็ตายแล้วทุกคนเราไปดูที่เซิร์ฟจีนครับมีเพียงไม่กี่คนที่เล่นแฟลชประกายแสงเพราะว่าพวกเขา up สุดครับ นี่คือข้อเสียที่จะ ที่จำเป็นต้องปล่อยผ่านแฟลชประกายแสงนะเพราะว่า เราควรไปหาตัวที่แบบกึ่ง damage กึ่งแท้งเราจะได้แบบออกของได้ดีกว่านี้เพราะว่าถ้าเราออกแบบ ถ้าเราให้ออกจากโจมตีมันก็ไม่ไหวนะครับถ้าตัวนั้นไม่ใช่ตัวที่อึดหน่อยเช่นแฟลชประกายแสงครับ damage แรงจริง damage มันแรงจริงเร็วจริงแต่บางมาก บางอย่างกับกระดาษเลยครับเรียกว่ากระดาษนะครับ แล้วก็ status พื้นฐานก็คือ โจมตี สี่ร้อยเก้า ป้องกัน เก้าสิบเจ็ด เอช พี สองพันสามร้อย แล้วก็ความเร็วเร็วที่สุดในเกมนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคนที่มีพวกกาโร่ควรจะมีแฟลชประกายแสงติดไว้ซึ่ง ในเซิร์ฟเราแฟลชประกายแสงจะเป็น meta อยู่นะครับ แต่ในเซิร์ฟจีน meta แฟลชประกายแสงเริ่มที่จะไม่ค่อยมีคนใช้แฟลชประกายแสงแล้ว และเขาเรียกว่าอะไร ไอโซ่ตวนอะผมเรียกมันว่า combo แล้วกันนะเนี่ยที่มันเขียนแล้วเนี่ย combo ที่ใช้ก็มีปุริปุริเมทัลแบทแล้วก็ตัวนี้ที่ยังไม่มาไม่รู้ตัวอะไร รู้แค่น่าจะเป็น เอส อาร์ มั้งเดานะ แล้วก็มีแทงท็อปมาสเตอร์ฮีโร่คาร์เอสนี่ฮีโร่นักดาบก็มี อี ไอ อังสปริงมาสเตอร์เลิกสลือกันเถิดนะจ๊ะ แล้วก็ฉันเราแพ้ช่วยฉันยอมรับแค่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นอะตอมิกซามูไร ต่อไปโซนิกตัวนี้ทุกคนก็น่าจะมีนะ แต่ผมไม่มี รู้ไหมทำไมครับ ขี้เกียจ คือตอนที่กิจกรรมโซนิกมา ผมขี้เกียจเก็บครับ ไปเล่นเกม อาร์ วี ไปเล่นเกมนู่นเกมนี้เกมนั้นนะจ๊ะ โซนิกนะครับ เน้นใช้ความเร็วจะได้โบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มค่า เอช พี เอช พี ไอ้ตรงเนี้ยควรจะมีนะคะเพื่อเพิ่มความถึกให้กับสองอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยสองอันเนี้ยควรจะมีนะคะ เพื่อเพิ่มความถึกให้กับแฟลชประกายแสง ซึ่งแล้วมันเพิ่มให้ขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพอันนี้เต็มนะ แล้วก็ควรจะมีสองอันนี้ด้วยเพื่อเพิ่ม damage combo นะครับ วันเกิดนินจามีโซนิกแล้วก็แฟลชประกายแสงแล้วก็อีกสองตัวที่ไม่มาครับ แล้วก็มีอาวุธก็คือดาบ Insta Kill damage crit เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นำดาบ Insta Kill อัพถึง หนึ่ง ดาวจะทำให้ damage crit เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมเราต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย